ตรัสยกย่องพระอัครสาวกเป็นเหมือนมารดาและแม่นม สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนมิคทายวัน เขตเมืองพาราณสี ทรงแสดงว่าพระธรรมจักรที่ทรงแสดงไปแล้วนั้น ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมที่ยังไม่เคยมีใครบอก แสดงบัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนก ทำให้ง่ายซึ่งอริยสัจสี่ จากนั้นตรัสให้ภิกษุสงฆ์เข้าไปหาพระอัครสาวกทั้งสอง เพราะท่านทั้งสองเป็นบัณฑิต จะแสดงอริยสัจสี่ให้เข้าใจได้ง่าย ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเสพ จงคบสารีบุตร และโมคคัลลานะเถิด ทั้งสองรูปนี้เป็นบัณฑิต เป็นผู้อนุเคราะห์ผู้ร่วมประพฤติพรหมจรรย์ สารีบุตรเปรียบเหมือนผู้ให้กำเนิด โมคคัลลานะเปรียบเหมือนผู้บำรุงเลี้ยงทารก ที่เกิดแล้ว สารีบุตรย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล โมคคัลลานะย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในผลขั้นสูงสุด สารีบุตรพอที่จะบอกแสดงบัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนก ทำให้ง่ายซึ่งอริยสัจสี่ ได้โดยพิสดาร อรรถกถาอธิบายว่า มารดาผู้ให้กำเนิดจะงดเว้นอาหารรสเค็มรสเปรี้ยวเป็นต้นตลอด9 เดือน 10 เดือน คลอดแล้วให้แม่นม มารดาเลี้ยง รับออกจากท้องแล้ว เลี้ยงทารกด้วยน้ำนมและเนยสดเป็นต้น จนทารกเติบโตรู้ความ พระสารีบุตรก็เป็นอย่างนั้น ชอบสงเคราะห์บรรพชิตทั้งหลาย ในสำนักของตน หรือสำนักของภิกษุเหล่าอื่น ท่านสงเคราะห์สองอย่างคือ ปฏิบัติบรรพชิตผู้เป็นไข้ และพร่ำสอนด้วยกรรมฐาน เมื่อรู้ว่าผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน ออกจากภัยในอบายทั้งหลายแล้ว ท่านก็ไม่ได้สนใจว่าผู้นั้นจะทำมรรคเบื้องสูงให้เกิดขึ้น หรือไม่ ท่านจะสั่งสอนบรรพชิตใหม่เหล่าอื่นต่อไป ฝ่ายโมคคัลลานะสงเคราะห์บรรพชิตทั้งหลาย ในสำนักของตนและภิกษุเหล่าอื่นเช่นนั้น เหมือนกัน ท่านย่อมแนะนำในกรรมฐาน แม้จะแก่ผู้ที่บรรลุมรรคผลเบื้องต่ำแล้ว เพราะท่านปฏิบัติตามพระพุทธดำรัสที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย คูถแม้มีประมาณน้อย ก็มีกลิ่นเหม็น มูด น้ำลาย น้ำหนองเลือด แม้มีปริมาณน้อย ก็มีกลิ่นเหม็น แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่สรรเสริญภพ การเกิดในภพภูมิต่างๆแม้มีประมาณน้อยโดยที่สุดแม้จะแอบอิงนางฟ้าก็ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระโมคคัลลานะจึงสนใจบรรพชิตเหล่านั้นทั้งหมด จนกว่าเขาจะบรรลุพระอรหันต์ไป